วันนี้รอเรือเทียบท่านะครับ ลอยลำ ใหญ่บันไดแล้วท้อได้เกินเลย โคตรชัน กัดเล็บ ขึ้นทีละคนนะอย่าเดินพ่วงกันไปเดี๋ยวมันจะหล่นจับดีๆ ไปแล้วท้อเจอมันในแล้วท้อจริงๆเลยครับผม ย่างจับแล้วนะครับเมื่อยกับค่อยๆย่างขึ้นเอาคือจะว่าขึ้นผู้สิง ไม่เนี่ยพ่อจะบอกว่าการท่องเที่ยวการเดินทางท่องเที่ยวร่างกายต้องดีจริงๆนะ ถึงจะไปได้ พ่อก็เหมือนกันพ่อบอกว่า ทำไมไม่บอกแกนอนโรงแรมไงนอนโรงแรม ก็ไม่รู้แล้ว ฉันคิดว่าเธอจะไปเจอถ้ำที่เฉยเธอก็ไม่หายห่วง เอาเร็วๆให้เดิน ปวดท้องเหรอ ท้อ สบายดี ก็เห็นนี่แหละ ยืนอยู่ตำแหน่งไหนก็เห็นหมด มัน360 องศา ดูรถด้วยรถ มา โอ้ สบายดีประเทศเรา เราจะท้าย อันเดียวก็พอแล้วพอแล้ว ท้ายหาอยู่นี่ อ๋อเราหู้ล่ะ หนึ่ง สอง ดูนะ โอเคใช้ได้เดี๋ยวผมนั่งนิดนึง โอเค เมื่อกี้เป็นไรเอง ออกตัวยกล้อเลยว่ะ ตัวเลย ครับตอนนี้เรากำลังเดินทางไปไหนพี่ไหว เรา
ไปท่าฝรั่งครับ
ท่าฝรั่งนะครับ
แต่ว่าเราต้องไปแลกเงินก่อนครับ
อ๋อ ตามขั้นตอนนะครับเพราะว่าเราไม่ได้แลกเงินเรามีแต่แบงค์ ไทยนะครับ แต่ว่าเราต้องทำทุกอย่างให้มันเรียบร้อยก่อน สบายสุดเลย เดี๋ยวเนี่ย ได้อีกชั่วโมงกว่า เนี่ยพี่โชเฟอร์เราครับ
โอ้เล็กนะ เล็กร้านค้าไม่ได้ ไปอันนี้แหละเลี้ยวซ้ายหัน ต้นหน้าดงไฟหัน ได้หลาย เอายักได้เงินไปที่บุญช่วย655เขาได้เงินจ่ายค่าเครื่องเขา
ดูโรงเรียนเข้าไปของเรา
ไปเงินบาทเงินเนาะมาบาท
ซื้อติดกระเป๋าไปเลยเรานั่งรถแล้วมันไม่ได้ถือ เพราะว่าไม่มีเซเว่นไม่มีอะไรดิ
ขวดนั่นล่ะ
เอาพวกน้ำมันล่ม ลงไปลงเลือกดู เอากลับมาเพื่อข่อยน้ำเนี้ยต่อก่อน
3 ขวดเลยค่ะ แล้วอารมณ์
น้ำ4 ขวดก็มาโลด
เดินทางทั้งวันไปมีแต่มันนอกนะจะบอกให้ดูเขา สบายดี
ครับสบายดี
ตอนนี้เรากำลังแลกตังค์นะครับ
สบายดี
แม่หลางต้องเราแม่เขาต้อง เบิ้งยายให้ขาสายตาแล้วหลงเล่น
สบาย
ยางสวนรถอีก แม่หลางแล้วหลงเล่น
กระลงตัวเนาะ
อ๋อบอกถึงบอกให้ครับ
แม่ลืมข้าวแม่
อ๋อลองเบิ้งแล้วเนาะบอมันบ่ลึงเนาะหรือว่าไงเนาะ
จะเรียกจะดีจังไหนนอน
แม่หลางว่าเรื่อยแล้วเรื่อยแล้วตีโค้
เลี้ยวทางไปดูเบิ่ง เปลี่ยนน้ำกับข้าว